อันนี้บ่ได้เฮ็ดหยัง กินแตะเขาครับ ทอดปลาที่โกเลย
สรุปแล้วแล้วเราเป็นบ่เนี่ย โอ้เราบอกพวกน้ำมอน เขาไปเอาของตัวมันเจอทรายนั่นแล้วเฮ็ดแล้วแล้ว
เนี่ย
โอ้ยเพิ่นรู้จักเบิดแล้ว
หันหลังก็ไป
ไงแล้วโอ้ยเด็กน้อย
แล้วอยากเมื่อแล้วก็เมื่อว่าอยากเมื่อกับเพิ่นพากันอยู่นี่
ก็แล้วแต่แหล้วอันนั้นไงแล้วเดี๋ยว
เยอะนะเยอะนะ
ฟังเบิ่งโลดน้ำหมอน
เอาของมาไว้
เจ้าสิเฮ็ดหยังเจ้าสิว่างไหน
บัดนี้น้ำมัน
นี่คุ้มเมียข่อยไปหาหมออยู่นี่
เวลาดึงน่ะ
บายนี่
อืม เอาคือสิได้คุม คือว่าว่าไปหาหมอ
ขึ้นนี่บ่ได้บ่น้ำมันมันมัน
เจ้ากับเจ้ากับพาไปเจ้ากับพาไปแล้วกลับมาเจ้าก็มาเฮ็
เราบ่เราบ่อยากหาหมอ
วินสองมื้อจักมันเป็นหยังจึงวิน
ดงาน
ขึ้นเจ็ดเส้นบ่ได้บ่
บ่
มันเจ๊งก็สิใต้ตัวเจ๊เจ๊อยู่ใต้ตัว
เจ้ากับพาละพาไป
วินหากบ่
อันว่า
บ่หาก
วินหัวซื่อเจ้าก็กลับมาเฮ็ดงานก็ได้
อืม
บ่เป็นหยัง
คันไปกับพาเพิ่นไป
เออแล้วก็กลับมาเฮ็ดงาน
มันยากหยัง
อืม
ไปหาหมอเบิดมื้อบ่
เบิดมื้อไปคราวเดียวบ่ฮอดบ่ายสองดอก
เบาหวานแล้วเป็นเบาหวานอยู่บ่
เออไปคลินิกกันล่ะ
บ่
เรื่องนี้ก็ยังบ่เลี้ยงหมดเลย
บ่เคยตรวจเคยหยังจักเที่ย
นอกจากสิวัดความ
อ๋อ
เที่ยงเขาปิดเขาเปิดแล้วเด้เนี่ย
ดันเบิ่งวิน
ยังบ่เลี้ยงหมดเลยนะ
คันความดันขึ้นสูงยายเคยวินเด้ความดัน
ตอนนั้นไป
ยังมาแรงเลยเขา
ขึ้นสูง
ตอนนั้นไปดูแลคนป่วยบ่รู้จักว่าเจ้าของเป็นความดันเป็นเริ่มเริ่มเป็นไงว่า
วินตอนนี้เนาะ ฮอดยังมาแรงเซาวินน่ะบ่ไปละเพราะว่าดิคนมันหลายอย่างเนี่ย
อ่า
วัดให้แต่เขาแต่เขาเจ้าของ
อืมมันต้องไปโลด
เจ้าของบ่วัด
วิน วัดเบิ่งกันหน้าว่าซั่น
สูงบ่บัดนี้
ร้อย
เจ้าตัดทางอันนั้นจงหัวไว้อันเด้อน้ำมัน
ห่วยว่ามันจะสองร้อยพุ่นบ่สองร้อยแปดสิบพุ่น
บ่ อ่า
บ้าตอนตั้งสิตายเพิ่นแต่แต่สิน็อกตอนนั้นสิดอก
อืม
ฟ้าวไปคลินิกเขาก็ตรวจเบิ่งก็ว่าเป็นความดัน
น้ำมัน เจ้าเฮ็ดจังไดให้
อ่า
ก็เริ่มกินยามันก็เลย
ข่อยบัดนี้เขาปิ้นข่อย
อ่า
วินวินแล้วก็มันก็สิล้ม
ของข้อย
ปิ้นปิ้น
หน้ามืด
อ่ะ
บ่รู้ว่าเจ้าของเป็น
ข้อย
ปิ้นล็อกเนี่ย
ข้อยเป็นนั่นเคยวินตั้งแต่ตอนข้อยเป็นโควิดล่ะ
แล้ว
วินเด้
เมื่อยวินบ่
เป็นข้อยเป็น Long โควิดข้อยเป็นยาวปีกว่า เป็นแต่ว่าเป็นแล้วสิย่างสิข้อยสิเซเลยเดะสิเซสิสิย่างบ่เที่ยงนะ
นี่ก็โควิด
กินกินข้าวก็บ่ได้เนาะเป็นเมื่อย
เป็นโควิดบัดนี้อั่น
เป็นน้ำกันเบิดสี่คนอยู่เฮือนน่ะ
เป็นวิน
อ่า
เป็นทุกคนล่ะ
ข่อยคือบ่เป็น
ข้อยก็เป็น
เป็นจังไส
ข้อยเป็น
ข่อยบ่เห็นเป็น
เจ้าบ่เป็นเนี่ยเจ้าบ่เบิ่งอ่ะ เอาขึ้นมาออก
เดี๋ยวเดี๋ยวจะถึงไว้
สูงสูง
สูงบ่
อ่าทำนี่อ่ะพ่อเลยนะ
ได้บ่
อ่า ไป
เก็บเก็บเอาสิ
เนี่ย
เจ้า
บ่แล้วมาไว้น้ำมู
หัว
เอาไปชั่งกิโลเท่านั้นแหล้ว
เขาซื้ออยู่บ่
บ่รู้มันก็เป็นเหล็กบ่แม่นติ
บ่แม่น
บ่แล้ว
เอาติ
เบอร์
มันเป็นนั่นน่ะ
เด้อ
เป็นคล้ายๆหินนะ
เป็นขี้หินเนาะ
อ๋อ
มันคนละคนก็ตัด
เรานึกว่ามันเป็นแผ่นเหล็กก็ไปชั่งกิโล
บ่แม่
มันเราก็ใส่ไปเนี่ยบ่เป็นตา
ได้ซั้นดอก
ผู้ใดสิไปซื้อมันได้เหล็กซื้อ
ใส่เขาก็เอาทิ้งเขาก็เบิกบริษัทใหม่
เบี้ยวมั้ง
มันเบี้ยวมันก็ตัด
สั้นนั่นน่ะ
แจกเซนจูเบิร์ดมันบ่
ตู้เบิดปากเบี้ยวอยู่กันย้อนนี่แล้ว
ปาก ปากเบี้ยว
บ่ เจิดใส่บ่
ทีนี้มันแตกมันแตก ไปปากองแก้มพี่แววพาจงพวกของเขาว่า
อ่า
เอ้ยไล่เอ็นบีบสายตัวนี้เห็นไหมนะเอาลงกันนะวะ เห็นบ่น่ะน้ำหมอ
คือบ่ลงหรอวะ
เดี๋ยวคอยเอาลง เห็นไปด้วยเสียนี่พวกงามหลาย
นี่บ่
หลายมอง พวกห้างจะไปบีมันลงกันบีมันลงมันเป็นยักษ์ เฮ็ดห่างๆไปอ่อนๆไป
เงียบเนาะ
แต่ละวางมือเจ้ามือกำยน เดินหน้ามา แต่ละพวกเป็นยักษ์ยักษ์นะเฮ็ด เออห่างๆมันสี่สิบเซนโค้งที่จับโค้ง มันคือสายทองแดงนี่ท่านได้หักแล้วแม่งพวกจะเบิ่ง
ฮะ
หาง่ายเด้อสายอันนี้
ไล่มาไล่มา ฮะ
หาง่าย
แม่นหักแล้วมันบ่คือสายทองแดงมา ไล่มาเรื่อย เออหักเออสี่สิบเจ็ดเออจังซั่น เฮ็ดงามเลยมา
เอาไป
น้ำมันก็จะแอบฮอดข้อกับหนูไว้เพิ่นบัดข้อคุ้ย หลายโพด
ไปไป ไปอีก
เดี๋ยวค่อยเอาบันไดไปเด็ดดอก
มาพอ
ถึงไว้ได้หมอน เดี๋ยวเอาบันไดค่อยมาเด็ดเอา ไปเลย
โอ้ลมเย็นดีเด้อ คือฝนสิมาบ่ล่ะ
มึงเมียนเมียวได้ไหม เมียวตัวเล็ก
โอเค น้ำมันจับไข่เด้อ
อ่านเบี้ยวได้มาเลย
ขามันขาด
ฮะ
นี่ขาด